สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้อยู่กับสมบัติดั้มซิ่งพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชม รถไถยันมานะครับมื้อนี้แพ็คคู่พี่น้อง สามสิบไร่นะครับ ลุยกันมาแต่เช้าพี่น้อง เอ้ยทั้งเหนียวทั้งเหนืดทั้งลมพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็พิกัดอยู่ทางบ้านหนองหว่านะครับ หนองหว่าตำบลศรีวิไลอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง แปลงสุดท้ายนะครับสิบไร่ หลังจากที่เฮาลุยกันมานี่ ยี่สิบไร่นะครับ นี่แปลงสุดท้ายนะครับเหลือประมาณ สามไร่นะครับ ปั้นไปแล้วน่าจะประมาณเจ็ดไร่พี่น้อง ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงมานะครับ เมื่อนี้ มาสองคันเลยพี่น้อง เป็นหยังตีมันโลมพี่น้องมันโลม คันไปผู้เดียวนี่ก็ เสี่ยงในการโลมนะครับคันโลมก็ยากบู ต้องเอิ้นพี่น้องเฮาซุ่มรถน้ำกัน อ่าคันอยู่ไกลกันแน่ก็ สัวสีมานะครับเสียเวลากัน ทากันอยู่นะครับผู้ที่มาดึงก็เสียเวลา ผู้ถือดึงก็เสียเวลา นะครับก็เลยเมื่อนี้จัดแพ็คคู่ครับ อของน้องนะครับ สองเศร้าหรือว่า โชเฟอร์ บักสองเศร้านะครับ ยันมาห้าสิบเอ็ดคือกันพี่น้องรุ่นเดียวกันนะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่ง สี่ ที่ นี่นะครับมากับสมบัติดั้มซิ่งนะครับเมื่อนี้ก็มา ลุยกันนะครับ โอ้ยเทิงโลมพี่น้องเหนียวเทิงเหนียวเทิงเนืด ใส่กันแบบโหดๆเลยนะครับ โลอย่างเดียวพี่น้องใส่เกียร์เต้าตลอดเลยนะครับ อ่ะบักสองเศร้าครับ โชเฟอร์เศร้า อ่า ถอยถอย อ่าใกล้แล้วพี่น้องนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วสำหรับให้นี่นะครับ ยันมานะครับ ใส่โรตารี่เป็นของยันมาครับ อ่าสำหรับบักสองเศร้านี่นะครับ มากับรถเลยนะครับเป็นของยันมานะครับสำหรับโรตารี่ตัวนี้ อ่า รอบในการปั้นพี่น้องนะครับเหนียวเหนียวเนืดๆนี่สำหรับยันมานี่เป็นรถรอบจัดนะครับ อ่ารถรอบจัดพี่น้อง รอบในการปั้นนี่ รอบอยู่ที่ประมาณพันแปดถึงสองพันนะครับสำหรับรอบการปั้น เพราะว่าเฮาปั้นนี่เป็นเกียร์เต้าหรือว่าโล นะครับเกียร์เกียร์สามนะครับโลสาม คันเฮาปั้นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ห้าเกียร์หนึ่งนี่บ่ได้นะครับไปบ่รอดนะครับสำหรับรถยันมาเพราะว่าเป็นรถรอบจัด โอ้เมื่อยพี่น้อง <laughs> บักสองเศร้านะครับสำหรับโชเฟอร์เฮา เมื่อนี้จัดสามธงเลยพี่น้องธงละสิบไร่นะครับสามสิบไร่พอดี รถสองคันพี่น้องนี่ก็ เป็นแปลงสุดท้ายนะครับสิบไร่คือกัน โอ้คือถอยยาวแถวนอกบ้าน เมื่อยพี่น้อง แล่นน้ำรถว่างหันนี่ เจ้าของหน้าเพิ่นว่านแล้วเพิ่นไปกลับบ้านแล้วครับ เหลือแต่อันไทยรถ <laughs> โอ้เมื่อยพี่น้องเอ้ย ช่วงรถติดลมผมบ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามาสองคนนะครับบ่มีเวลาบ่มีโอกาสได้ถ่ายทำตอนรถติดลมดึงกันนะครับ อยากได้ภาพมาฝากพี่ฝากน้องอยู่แต่ว่าก็ มีสองคนก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง มาบ่ต้องเอามันละเนาะครับ มัน บ่ทันแห้งนะครับสำหรับ พื้นที่ที่เฮาปั้นนี่เป็นดินเหนียวดินท่ามเล็กน้อยนะครับพี่น้อง อยากบืนอยู่นะครับ เหนียวเหนียว ใส่เกียร์เตา โลสามนะครับ ในการปั้นสำหรับยันมาเฮา รอบก็อยู่ที่ประมาณพันแปดถึงสองพันนะครับเป็นบางเป็นบางหม่องนะครับแต่ว่าบ่หลุด บ่หลุด พันเจ็ดนะครับบ่หลุดพันเจ็ด พันเจ็ดพันแปด บางจุดก็ได้เหยียบ ฮอดรอบสองพันพี่น้อง ก็สั่นมันบืนบ่ไหวนะครับสำหรับยันมามันคือคูบูตาพี่น้อง โอ้คือถอยหญ้าถ้าบักเศร้า โอ้พุ่นเจ้าของหน้าทางพุ่นมาแล้ว ทางพุ่นก็ยันมานะครับอ่า อ่า สอสุรชัย อ่าตัวเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันแต่ของแต่ว่าของเพิ่นเป็น เอ็ม ยู นะครับ อ่าเฉียวมาหามเฉียวมา ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องเหลือประมาณจักสองไร่นี่ล่ะถึงสามไร่บ่ดอก ก็เลย ขอจักคลิปกันนะพอได้ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งมาชมนะครับ กันสิถ่ายแต่คลิปหลายก็งานบ่ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้อยู่บ้านสิจมให้พี่น้อง <laughs> เว้าเล่นดอกว่า อ่าจวดมาหามจวดมา เป็นไง คักบ่คักบ่
สุดยอดครับสุดยอด
<laughs> เป็นอะไรน้ำมัน
ถังหัว
<laughs> ถังหัวว่าสั่นพี่น้องอ้าวธรรมดาครับ มันเหนียวมันเหนืดมันก็ต้องกินกันแน่ธรรมดานะครับ
ว่ามันถังหัว
ใส่กำลังรถกำลังรถมันดันหลายนะครับ อ่า สี่สูบ direct injection นะครับ ยันมานะครับสี่สูบ direct injection อ่าสิบเอ็ดแรงมานะครับ ซี ที เอ็น วี แปดสิบแปดนะครับสำหรับรหัสเครื่องยนต์ สำหรับยันมานะครับ รอบอยู่ที่ สองพันแปด นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้เก้าเกียร์นะครับ เก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังพี่น้องยันมา น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณตันเครื่องพุ่นละนะครับสำหรับยันมาตัวนี้ พันห้าร้อยกิโล ยางหนาก็ใส่ ขอบสิบแปดนะครับ แปดจุดสิบแปด สำหรับยางหนาเพิ่นนะครับส่วนยางหลังก็ใส่ สิบสาม จุดหกขอบยี่สิบหกนะครับ เดินหน้าถอยหลังต้องเหยียบเบรกเอ้ยต้องเหยียบคลัตช์นะครับ อ่าไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะพี่น้อง <laughs> เหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็ต้องหยุดยศให้นิ่งนะครับสำหรับตัวนี้พี่น้อง อ่าระบบเดินหน้าถอยหลังนี่อยาก บ่คล่องโตเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางนี่เป็น อ่าของคอลาชิปนะครับ อ่าเกียร์คอลาชิปนะครับสำหรับเกียร์เป็นทิศทางเดินหน้าถอยหลังพี่น้อง โอ้วันมื้อนี้ก็ โลอย่างเดียวพี่น้องเกียร์เต้าอย่างเดียวเลยมื้อนี้อ่าเกียร์กระต่ายนี่แทบสิบ่ได้ใส่ครับ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง สำหรับให้นี่นะครับ นี่เหลือจากนี้ครับพี่น้องนี่เหลือส่วนนี้ลงมานี่นะครับ นี่ไปหากอไผ่เฮ้านี่นะครับ ประมาณสามไร่สองไร่กูกลัว อ่ะลงมาให้ล่างแล้วพี่น้อง โอ้ให้นี่คือมีมีน้ำเนาะนี่ ลมบ่ลมบ่ อ้าวหน้าฟังทางนั้นเพิ่นกับปั้นมือนี้คือกันครับ ยันมาสี่สิบเก้านะครับ พูดเพิ่นลงไปข้างล่างแล้วพี่น้อง กำลังเริ่มปั้นกันพี่น้องมื้อนี้อ่า หรือว่าเอาเอานี่ก็สี่ห้าหกคันอยู่นะครับ หญ้า หญ้ากระไรพี่น้อง หญ้าไว้กับหญ้าฟันเฟื่อมนะครับ นี่สุดยอดเลย ปั้นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ให้บ่ได้ครับมันบ่ละเอียดพี่น้องอ่าคันบ่แล่นสองรอบนะครับ แต่ว่าหมู่ผมนี่สิจัดโล่อย่างเดียวนะครับคือรอบเดียวจบไปเลย อ่ามันสิละเอียดก็กันพี่น้องอ่า หรือจังไดล่ะวะก็แล้วแต่ผู้ อ่าผู้เพิ่นปั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ ผมจัดเกียร์เตาอย่างเดียวครับหญ้าหนาๆนี่ อ่า รอบก็ โรตารี่เฮาก็ ซัดบัก พุ่นละครับเอารอบแปะสองพันเลยครับยามเฮาปั่นนะครับเกียร์โลเกียร์เตา หรือว่าเกียร์สาม เตาเฮา ตามที่ผมปั่นมากะผมก็ว่าสู่เกียร์เตาว่าได้ดอกพี่น้องการปั่นนี่เกียร์เตามันสิละเอียดดีนะครับ อ่าบางทีมองลมๆนะเขาสิไปจัดสองรอบมันจัดว่าได้ดอกพี่น้องไปรอบเดียวมันก็โลมแล้ว คันคันกระเทินได้โลมเขาก็จัดโล่ไปเลยครับ รอบเดียวจบไปเลย เอาเอา จัดไปจัดไป เอาสับนี้สักก่อนพี่น้องมื้อนี้ พอได้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพ้อกันไหมเฮานะครับกับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ เดี๋ยว เพิ่นสิว่าให้ค่าไทยได้คลิปให้แต่ผมปั้นผู้เดียวบัดสิว่า <laughs> เอาคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้อำลาพาจากกันสักนี้สักก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม อยู่ดีมีแห้งสำบายกันสู่คู่สู่คนพี่น้อง สวัสดีครับผม